สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ มาถึงแล้วครับ เจ้ามาร์คทู เลย รถเก่าปะทะรถเก่าครับ นี่รถแย็กครับ รถแย็ก เดี๋ยวเรามาดูรถแย็กกันครับ นี่จะทำบ่อทุเรียนนะครับ หินเต็มเลยครับ ต้องแยกออกครับ นี่ครับ โอ้ จะเข้าไปเอายังไงนะตรงนั้นนะ <laughs> ลึกมาก เอามาดูรถแย็กครับ จะแย็กยังไง ว้า โอ้ โอ้ ใช้เวลานานครับ กว่าจะแย็กเสร็จ <laughs> เออ นี่ โอ้ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเลยครับ ใช้เวลานานนะครับ มาแล้วครับ หิน นี่ โอ้ สองทีแตก สะเทือนเลยครับ นี่ แตกเป็นเสี่ยงๆ ตรงนี้ โอ้ อ้าว ต้องตีสลัก สลักหลุด โอ้ กระจกอะไรแตกนี่ กระจกแตก สะเทือนจนกระจกแตกเลย ฮะ
สายแตก
สายรั่วเฉยๆมั้ง โอ้ กว่าจะเสร็จเนี่ย โอ้ โอ้ เป็นอาทิตย์มั้งนี่ หรือว่ายังไม่ไปถึงไหนเลยหรอ สะเทือนทั้งคัน <laughs> โอ้ กว่าจะถึงนู่นครับ โอ้โห ยับเลย
มันก็เร็วอยู่ แต่พูดถึง
เร็วแต่ว่านั่นแหละ
กลัวรถพังก่อน กลัวรถพังไม่เสร็จ
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ